เอาครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม วันนี้ก็เอ่อมาอยู่กับเกมเอ่อ Wuthering Waves นะครับผม จริงๆก็เอ่อหลายคนอาจ จะยังไม่รู้นะฮะหรืออะไรก็ช่างเถอะนะฮะช่าง
This is a testament to my connection with the world around me,
มันเถอะ คือเอา เป็นว่าช่างหัวมันไปแล้วกันที่ผมพูด
and it's very much my companion now,
เมื่อกี้นะครับผมก็คือ
bearing witness to everything I've experienced.
จริงๆ เนี่ ยผมเนี่ยเออ เฮ้ยหุบปากโลเวอร์หุบปากหุบปากโอเค <laughs> โอเคจริงๆผมเนี่ยไปลงคลิปที่ช่องใหม่นะครับผมเพราะว่าเอ่อไอ account ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็น account ส่วนตัวผมเว้ยแล้วก็ผมก็ไม่อยากให้มันอะไรมาปนอะไรอย่างนั้นด้วยแต่ปรากฏว่าพอผมลองทำช่องใหม่ไปสักพักนึงเนี่ยผมก็จะผมผมก็เริ่มมีปัญหาเว้ยปัญหาก็คือแบบว่าผมแบบว่าเวลาจะเข้าไปเช็คอะผมต้องสลับบัญชีตลอดนะฮะแล้วก็แบบสับไปสับมาสับไปสับมาแล้วบางทีแม่งพอเคลียร์คุกกี้ต้องต้องแบบว่า login รหัสผ่านใหม่อีกนะฮะก็เออก็ทำไงได้นะก็เอาจริงๆผมว่าผมผมผมก็โทรมแล้วแหละนะฮะผมก็เริ่มเริ่มแก่แล้วผมว่าอะไรแบบนี้ผมผมผมคงไม่ไหวจริงๆนะเออก็เดี๋ยวผมว่าผมจะทยอยเอาคลิปที่ลงช่องนู้นไปแล้วมาลงช่องนี้แล้วนะฮะแต่ก่อนหน้านั้นก็เออสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ตอนนี้ผมเล่นเกมWUWAอยู่นะผมก็ เออเสียดายมากเลยที่แบบว่าเลิกเล่นไปตอน patch หนึ่งจุดศูนย์นะฮะเพราะว่าโอ้มีหลายตัวมาแล้วก็เออคือคือไม่ทันอ่ะนะเนี่ยตัวตัวมันไปหมดแล้วนะฮะอ่ะอ่ะเอาง่ายๆก็วันนี้ไม่มีอะไรนะฮะคือนี่มาสุ่มมาสุ่มโดยแท้นะครับ Galbrena นะครับผมที่คาดหวังวันนี้เนี่ยผมเนี่ยอยากจะได้ Galbrena กับอาวุธนะฮะแม่งเอ้ยจะได้หรือเปล่าเอ้ยมาตอนนี้มีมีเอ่อสิบเก้าลูกนะครับผมแล้วก็กับเอ่อนะเพชรอีกหมื่นแปดไอตัวที่ได้จากบัตรเดือนมีพันสองนะฮะมาเริ่มสุ่มเลยนะครับผมมันการันตีเท่าไหร่นะแปดสิบใช่ไหมเออแปดสิบอ่ะเรามานับกันนะครับครั้งที่หนึ่งอืมเออม่วงเออแต่ไม่อะไรฮะผมไม่สคริปต์ผมว่าตู้นี้มีมีสี่ดาวที่ยังไม่เต็มอยู่ด้วย อุ้ยน้องลูมิโอเคน้องลูมิยังไม่เต็มมีเพิ่มไหมหนึ่งครั้งแล้วนะครับครั้งที่สองเออม่วงมาโอ้โหโอ้โหตัวไม่โผล่ไม่มีตัวเลยอ่ะช่างมันนะฮะไปครั้งที่สามเฮ้ยเอือม่วงไงฮะเอ โอ้แตก
Quit the chit-chat.
โอ้ได้ตัว นี้
Tell me what you need and I'll make it for you.
เยี่ยม ตัวมันยังไม่เต็มเลยนะตัวนี้ครั้งที่สี่เอ้ยม่วงไงฮะโอ้ยใจไม่ดีเลย คลิกรัวๆเออ
Greetings, Rover. I will escort you for the time being.
เอา ตัวนี้มาทำไมเต็มแล้วไม่เป็นไรได้ปะการังอ๋อสดชื่นละครั้งที่ห้าเอ้ยม่วงไงฮะเอ้ย
Greetings, Rover.
โอ้มาอีกแล้วมาทำไมเนี่ยมา
I will escort you for
ทำไมแม่งเอ้ยครั้งที่หกเอ้ยม่วงไอ้ห่าเอ้ย
Chisa, Ally of Justice, at your service.
มาทำไม เนี่ย
Are you the one in
เฮ้ยโอเคครั้งที่เจ็ดนะฮะโอ้โหแม่งไอ้ม่วงยับรอบ หน้าทองโผล่ละ
Greetings, Rover. I will escort you for the time being.
อ่ะแน่นอนรอบหน้าทองโผล่ละแต่จะได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ
Quit the chit-chat.
เอ
Tell me what you need and I'll make it.
อ มาปึ๊บหลุดเลทนี่ร้องไห้เลยนะอ่ะอย่านะเฮ้ยโผล่ตัวแรกเลยเหรอไอ้เหี้ย
Release the wounds, and the mind quiets. Cleanse the thoughts, and the soul clears.
ร้องไห้ว่ะเซ็งว่ะแม่งเอ้ยห้าสิบห้าสิบนี่แพ้ห้าสิบห้าสิบเลยนะเนี่ยอีกแปดสิบครั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอานี้สุ่มไปก่อนเอาใหม่นะฮะเริ่มนับกันใหม่แล้วแม่งแม่งพิตตี้แบบว่าโอ้โหคือแบบแม่งห้าสิบห้าสิบตอนตอนตอนแม่งการันตีพอดีเลยส้นตีนมากปึ๊บหนึ่งเออตายกูตายดูสภาพแล้วกูตายตายฮะตายอย่างสงบศพสีชมพูแม่งเอ้ยอ่ะมาไม่ไรเรามีอันนี้จะพอไหมเนี่ย ทีละสิบแล้วกันนะ ประหยัดหน่อย เดี๋ยวต้องมีอาวุธอีก โอ้ยม่วงม่วง
Don't worry. My light's got you.
เอ้ยม่วงม่วงม่วงเต็มไปหมด สามแล้วนะสามแล้วนะทุกคนจำไว้สามแล้วนะ รอบนี้สี่ ม่วง
Quit the chit-chat. Tell me what you need and I'll make it.
อาการยับแล้วตอนนี้ยับเลยยับเลย
Quit the chit-chat.
เอ้ย
Tell me what you need and I'll make it for you, provided your descriptions are...
สี่แล้วนะ โอ้โหม่วง เอ้ย
Chisa, Ally of Justice, at your service. Are you the one in
ตายตายแล้วกู เอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ยแตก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 
Don't worry. My light's got you.
ตายว่ะตายแน่นอนมัน โอ้ยแม่งไอ้ม่วงอีกแล้ว
Quit the chit-chat. Tell me what you need and I'll make it for
แม่งเอ้ย เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้นับแล้วเนี่ย ค้างไปละ ค้างกว่านี้แสดงว่าได้สีทองแน่นอน แม่ง
Don't worry. My light's got you.
เออ ได้ใช่ไหมได้อยู่แล้วเออ เออ อื
Who's my next prey?
มอย่าง จ้าบ เรียบร้อย ได้แล้วเว้ย <sighs> อาวุธจะไหวไหมเนี่ย อ่าน stat ก่อนเพิ่มพลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage ด้วย Echo เพิ่ม damage โจมตีหนักอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แม่งเอ้ยแต่สาย amp มันก็น่าอยู่นะปืนมันสวยอะ <sighs> เอาหน่อยแล้วกันมา ไหนๆก็มาขนาดนี้ละ อาวุธ อาวุธถ้าได้ม่วง skip ไปเลยนะแม่ง ไอ้เหี้ยแตก
That's your call.
คนมันดวงไม่มา อาวุธไม่มีให้ใส่ แม่งเฮ้ยกูอยากได้ Galbrena เพราะกูไม่มีตัวธาตุไฟดีๆเท่านั้นเองทำไมทำกูอย่างนี้ แป๊บหนึ่งนะ เอ่อ ด้วยความอยากมีความหวังนะแม่ง เฮ้ย ผมเอา ออฟเขียวมาสุ่มตรงนี้เลยดีกว่า เขาบอก Static Mist มันดีเหรอแต่ว่าผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมอยากได้นะนะผมผมเอาไปสุ่มกับตัวดีกว่านะ เฮ้ย เออสุ่มสุ่มสุ่มตัวดีกว่าสุ่มตัวดีกว่า แน่ทองมาเลย เออ เอ็นคอร์เฮียอย่างน้อยมันเป็นตัวที่กูไม่ยังไม่เคยมี
Look, see? Oh, Black Shore's member, Uncle
ทองอีกอันนึง มึงบ้าปะเนี่ย มึงบ้าเปล่า
I'll handle your
ไอ้เฮียเอามาทำไมเนี่ย ไอ้ calculator เอ้ย ไอ้ห่าไม่มีใครเขาเล่นมึงเลยเนี่ย